เป็นขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับบทเพลงนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสิ้นพระชนม์พระองค์และการไถ่บาปให้แก่เรานะครับ เรา ได้รับการไถ่โดยพระเยซูคริสต์และพระองค์ทรง ปิดบัญชีความบาปของเราไม่ใช่เราเองที่ปิดบัญชีความบาปของเราเองแต่พระองค์ทรงปิดบัญชีบาปให้แก่เรา นะครับและทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ความบาปนะครับที่เราเคยทำที่ผ่านมาและอนาคต ในชีวิตของเราทั้งหมดเราจะได้รับการไถ่ ขอบคุณพระเจ้านะครับนั่นคือพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและ ที่เรา มาทุกวันนี้มาวันนี้ก็เพื่อสรรเสริญพระองค์เพื่อจะนมัสการพระองค์เพราะพระองค์สมควร ในชีวิตของพวกเรา นะครับเราจะดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดนะครับเราจะดูข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อที่สามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับ สองพันสามร้อยเจ็ด
หนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบเอ็ดและสามสิบสอง เพราะถ้าเราพิจารณาตัวเองตัวเราเองเราจะไม่ต้องถูกทำโทษ แต่เมื่อองค์ผู้เป็นเจ้าทรงทำโทษเรานั้นพระองค์ทรงตีสอนเราเพื่อมิให้เราถูกพิพากษาลงโทษด้วยกันกับโลก
ให้เรามีการอธิษฐานครับพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราทุกสิ่งที่พระองค์ประทานให้พระองค์ในเช้าวันนี้เราเข้ามาเราต้องการได้ยินเสียงของพระองค์ขอพระองค์ทรงตรัสในจิตใจของเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราในเช้าวันนี้ในเวลานี้ขอพระองค์ทรงนำลูกด้วยที่จะพูดที่จะเป็นมาจากพระองค์ขอพระองค์เมตตาและขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติในสิ่งที่เราจะกระทำในเวลานี้เราขอถวายเกียรติและทุกอย่างไว้สัพพะทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อที่เราจะดูกันในเช้าวันนี้ก็คือนะครับพิจารณาแต่ไม่ใช่พิพากษา พิจารณาแต่ไม่ใช่พิพากษานะครับใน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 ข้อที่สามสิบเอ็ดเราเห็นถึงว่า เพราะว่าถ้าเราทั้งหลายพิจารณาตัวเราเองจะไม่ถูกจะไม่ต้องถูกลงโทษนะครับพระเจ้าบอกว่าคริสเตียนทุกคนนะครับสิ่งที่เราจะต้องกระทำเวลานี้เราเราเราได้รับความรอดแล้วนะครับและตอนนี้เรากำลังเดินติดตามพระเจ้านะครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คริสเตียนทุกคนในชีวิตตอนนี้ กระทำก็คือพิจารณาตัวเอง แต่หลายๆครั้งพี่น้องรู้ไหมครับ มันมันมีสองสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราสิ่งแรกถ้าเราพิจารณาตัวเองเราจะไม่มีเวลาไปพิพากษาคนอื่น แต่ถ้าเราไม่พิจารณาตัวเองเราจะพิพากษาคนอื่น พี่น้องเห็นสองสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราไหมครับซึ่งถ้าถ้าในชีวิตของเรามันจะมีสองสิ่งนี้ตลอดเวลา นะครับไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ถ้าระหว่างพี่น้องกำลัง พิพากษาคนอื่นพี่น้องก็ไม่ได้พิจารณาตัวเอง แต่ถ้าพี่น้องกำลังพิจารณาตัวเราเองเราก็จะไม่มีเวลาไปพิพากษาคนอื่น นะครับเราจะอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับแต่พระเจ้าสอนเราในเช้านี้หัวข้อชัดเจนในเช้านี้ว่า พิจารณาแต่ไม่ใช่พิพากษา เราควรที่จะพิจารณาตัวเราเอง ผมเห็นหลายๆครั้งนะครับว่า คนไทยหรือมนุษย์เรานะครับ ส่วนมาก จะ ชอบ ไปมองคนอื่น มากกว่ามองตัวเอง ไปพิพากษาคนอื่นหรือยุ่งกับเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตนเอง และจนทำให้เราไม่สามารถ ที่จะเดินกับพระเจ้าได้ดี หลายๆครั้งพี่น้องสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เรา ยุ่งเรื่องของคนอื่นหรือไปพิพากษาคนอื่น คนนั้นจิตวิญญาณก็จะไม่ได้ ติดตามพระเจ้าไม่ได้ถูกต้องในทางของพระเจ้า และหลายๆครั้งเรามองนะครับ ภรรยาเรา เราเห็นความบาปของภรรยาของเราเราเห็นความบาปของลูกของเราเราเห็นความบาปของพี่น้องของเรา ได้ชัดเจน ชัดเจนเลยความบาปของคน แต่ความบาปของตนเอง มันใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ค่อยชัด มันใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เห็น มันใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เคย ที่จะ เปลี่ยนแปลง เพราะปัญหา พระเจ้าบอกว่าให้เราพิจารณาตัวเรา แต่เราทำสิ่งที่ตรงข้ามกับพระเจ้าคือเราไปพิพากษาคนอื่น แทนที่จะพิจารณาตัวเราเอง เราดูตัวอย่างนะครับ เราดู ลูกาบทที่สิบแปดครับ หลายๆครั้งพี่น้องครับ พระเจ้าต้องการ ให้เรามองที่ตัวเรา พระเจ้าต้องการให้เราที่จะดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ถ้าเราย้อนกลับไป ตั้งแต่เรารับเชื่อพระเจ้า ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่เรารับเชื่อพระเจ้าพระเจ้าให้เราไปบอกว่าคุณรับเชื่อพระเจ้าเพื่อคนอื่นไหม ไม่ใช่ พระเจ้าบอกว่าให้เรารับเชื่อพระเจ้าเพราะบาปของเรา เพราะความผิดของเราให้เราพิจารณาตัวเองให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปจริงๆต้องรู้ว่าตัวเองพี่น้องรู้ไหมคนที่จะได้รับความรอดคือคนที่รู้ว่าตัวเองบาป คนที่เห็นความบาปของตนเองคนที่พิจารณาตัวเราเอง เราต้องใช้หลักการเดียวกันในการเดินกับพระเจ้าเช่นกันคือพิจารณาตัวเราเองเหมือนตอนที่เราพิจารณาตอนเราที่เราจะรับเชื่อพระเจ้า เราก็ต้องพิจารณาของในในตัวเราเองตลอดเวลาตั้งแต่แรก เหมือนอย่างคนนี้นะครับเราดูในลูกาบทที่สิบแปดข้อที่เก้าถึงสิบสี่ครับ เราจะเห็นสองคนนี้ ที่เข้าในพระวิหารของพระเจ้าแต่สองคนนี้การอธิษฐานที่แตกต่างกันซึ่งมันเห็นภาพชัดเจนในสองคนนี้ว่า เป็นยังไง ลูกาบทที่สิบแปดข้อเก้าถึงสิบสี่ครับ
ลูกาบทที่สิบแปดข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสี่ สำหรับบางคนที่ไว้ใจในตนเองว่าเป็นคนชอบธรรมและได้ดูถูกคนอื่นนั้นพระองค์ตรัสคำอุปมานี้ว่ามีชายสองคนขึ้นไปอธิษฐานในพระวิหารคนหนึ่งเป็นพวกฟาริสีและคนหนึ่งเป็นพวกเก็บภาษี คนฟาริสีนั้นยืนนึกในใจของตนเองอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งเป็นคนฉ้อโกงคนอธรรมและคนล่วงประเวณีและไม่เหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ ในสัปดาห์หนึ่งข้าพระองค์ถืออดอาหารสองหนและของสารพัดซึ่งข้าพระองค์หาได้ข้าพระองค์ได้เอาสิบชักหนึ่งมาถวาย ฝ่ายคนเก็บภาษีนั้นยืนอยู่แต่ไกลไม่แหงนดูฟ้าแต่ตีอกของตนว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดพระเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด เราบอกท่านทั้งหลายว่าคนนี้แหละเมื่อกลับลงไปยังบ้านของตนก็นับว่าชอบธรรมยิ่งกว่าอีกคนหนึ่งนั้นเพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียดลงแต่ทุกคนที่ได้ถ่อมตัวลงจะต้องถูกยกขึ้น
จริงๆในบทนี้นะครับจะสอนเราถึงความถ่อมใจ แต่ในเช้าวันนี้เราจะเห็นตัวอย่างสองคนนี้ โดยการที่เขาคนหนึ่งพิจารณาตัวเราเอง ตีคนหนึ่งอย่างที่ผมบอกพี่น้องเมื่อกี้ส่วนมากมนุษย์เราจะมองเห็นความบาปของคนอื่นได้ชัดเจนกว่าความบาปของตัวเอง เหมือนผู้ชายคนนี้เขาอธิษฐานกับคนเก็บภาษี รู้ไหมครับจริงๆเขาไม่ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าหรอกครับ เขากำลังเปรียบตัวเขาเองกับคนนี้ว่าเขาดีกว่าคนนี้ เขาเพอร์เฟกต์กว่าคนนี้ทำไมคนนี้เป็นแบบนี้พระเจ้าเห็นไหมผมดีกว่าเขา ปัญหาของผู้ชายคนนี้ บางครั้งพี่น้องครับปัญหาของเราบาปเราอ่ะ มันมันตัวเราเองไม่เห็นความบาปของเรา แล้วเราไปมองความบาปของคนอื่นและจนเรามองไม่เห็นสิ่งที่เราทำผู้ชายคนนี้ปัญหาของเขาคือเขาไม่เห็นความผิดของเขา เขาไม่เห็นว่าในใจเขาผิดขนาดไหน บาปของเขามากขนาดไหน แค่แค่แค่ความคิดของเขาแบบเนี้ยพี่น้องเว้ยในสายตาของพระเจ้า มันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่ และหลายๆครั้งเราเห็นคนบางคนผมเคยยกตัวอย่างคนบางคนอาจจะติดสุราหรือติดยาเสพติดมันเป็นความบาปที่ใหญ่มากที่เราเห็นแล้วคนนี้โอ้โหใหญ่มากมันผิดมาก หรือสามีของเราไปทำสิ่งที่ผิดแล้วเราเห็นว่ามันผิดมาก แล้วแต่ตัวเอง คิดไม่ดีต่อเขาแต่ตัวเองไม่ได้แสดงออกมา เรานินทาเขาทีหลังแต่เขาไม่เห็น พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้พวกเราทุกคนทำในเช้าวันนี้ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น พระเจ้าไม่เคยสอนว่าให้ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น พระเจ้าสอนให้เรา พิจารณาตัวเราเอง เราดูในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด เราเห็นสองคนนี้แล้วว่าคนหนึ่งปัญหาภายนอกเขาชัดเจน พี่น้องรู้ไหมคนส่วนมากคนที่เขามีปัญหามีความบาปภายนอกชัดเจนเขาจะรู้ว่าเขาผิด แต่พี่น้องรู้ไหมปัญหาปัญหาความบาปภายนอกมันไม่ได้ใหญ่เท่าปัญหาความบาปภายใน ความบาปภายในสำคัญกว่าและมากกว่าและยากกว่าที่จะเปลี่ยนแปลง พี่น้องรู้ไหมว่าปัญหามันไม่ใช่ภายนอกปัญหาคือข้างใน คือใจของเรา นิสัยของเรา นะครับสิ่งที่มันอยู่ภายในที่เราเราซ่อนเร้นไว้ นะครับหลายหลายๆครั้งที่เราซ่อนเร้นไว้เราคิดว่าไม่มีใครรู้ นั่นคือปัญหา นะครับซึ่ง เราจะดูว่าพระเจ้าบอกเราไงหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดครับ
ขอให้ทุกคนพิจารณาตนเอง แล้วจงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้
เห็นไหมครับพระเจ้าบอกว่าจงพิจารณาตัวเอง แม้กระทั่งการระลึกถึงพระเจ้าระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำพระเจ้าว่าก่อนที่ท่านจะรับสิ่งนี้ ก่อนที่พี่น้องจะเข้ามาในห้องนี้ พี่น้องพิจารณาตัวเองหรือยัง พี่น้องเคยถามไหมว่าเราเข้ามาเนี่ย เรามีอะไรที่เราจะต้อง ให้พระเจ้าอภัยให้เรา พระเจ้าว่าก่อนที่จะทำวิธีนี้ให้พิจารณาตัวเราเอง พี่น้องรู้ไหมการพิจารณาตัวเรา พี่น้องรู้ไหมวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบ ไม่ใช่อาทิตย์ละครั้งไม่ใช่เดือนละครั้งครับทุกวัน ทุกวัน พระเจ้าบอกว่าให้เราพิจารณาตัวเราก่อนที่จะทำพิธี ระลึกถึงพระองค์ เราควรจะพิจารณาตัวเราเองก่อนที่เรา จะเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า เราพิจารณาตัวเอาในการเดินกับพระเจ้าเราดูอีกข้อครับสุภาษิตที่สี่ครับ สุภาษิตบทที่สี่ สุภาษิตบทที่สี่ ข้อยี่สิบหกครับ
สุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหก จงพิจารณาวิถีแห่งเท้าของเจ้า แล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะมั่นคง
เห็นไหมครับในข้อนี้อีกครั้งที่พระเจ้าว่าจงพิจารณาวิถีเท้าของเจ้า พี่น้องเห็นภาพนี้ไหมครับว่า พระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรครับ เวลาพี่น้องเดินพี่น้องทำยังไง พี่น้องเดินอย่างนี้ไหม ถ้าพี่น้องเดินอย่างนี้พี่น้องจะล้ม พี่น้องจะสะดุดแม้กระทั่งพี่น้องมองเดินอย่างเงี้ย โอกาสที่จะสะดุดก็มี แต่พี่น้องรู้ไหมการที่พระเจ้าต้องการให้เราเดินจริงๆกับพระเจ้า และการดำเนินชีวิตของเรา พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามองไปที่คนอื่น พระเจ้าไม่ได้ให้เราเดินแบบนี้ครับ ถ้าเราเดินแบบนี้เราไม่ได้พิจารณาตัวเราเอง และเราไม่ได้มีเวลาพิจารณาตัวเราเองด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับเรามีหลายคนที่เราจะต้องไปยุ่งกับเขา แต่พระเจ้าบอกเราในข้อนี้ว่าจงพิจารณาเท้าของเจ้า การพิจารณาเท้าของเราแบบนี้เราเห็นเท้าของเราไหม เราไม่เห็น แบบนี้เห็นไหมไม่เห็น แต่การที่พิจารณาตัวเราเองเราควรที่จะ มองว่าเรากำลังก้าวไปที่ไหน เรากำลังจะเหยียบอะไร เรากำลังเดินไปเส้นไหน เรากำลังก้าวไปสู่อะไร ถ้าเราถ้าเราพิจารณาตัวเองพี่น้องครับ เราไม่มีเวลาไปทำไปยุ่งกับของคนอื่น เราไม่มีเวลาไปไปไปพิพากษาคนอื่น เราไม่มีเวลาไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเลย และพี่น้องรู้ไหม เรา จะเดินกับพระเจ้าได้ดีเยี่ยม หลายๆครั้ง ผมเห็นคริสตจักรในประเทศไทย ชอบไปยุ่งกับคริสตจักรที่นั่นชอบไปยุ่งกับคริสตจักรที่นี่ ปัญหาของเขาคืออะไรรู้ไหมครับก็คือหลักการนี้ครับ พระเจ้าว่าพิจารณาแต่ไม่ใช่พิพากษา พอพานเหมือนกัน แต่ต่างกัน พิจารณาพระเจ้าต้องการให้เราพิจารณาตัวเราคริสตจักรของเรา พี่น้องของเรา ครอบครัวของเรา หลายๆครั้งพี่น้องรู้ไหมครับเราต้องมองที่ครอบครัวเราก่อน ครอบครัวคนอื่นน่ะ เราควรจะเป็นห่วงเขา แต่เราต้องมองที่ตัวเราก่อน พพิจารณาย่างเท้าของเราครอบครัวของเราที่เดินไปและเราจะไม่พิพากษาใคร เราจะไม่ไปซ้ำเติมใคร แต่หลายครั้งผมเห็นคริสเตียนไม่ได้เป็นแบบนั้น พี่น้องเวลาเราเป็นแบบนั้นชีวิตวุ่นวายครับ ถ้าพี่น้องไม่อยากมีชีวิตที่วุ่นวาย พิจารณาตัวเองครับ ถ้าเราพิจารณาตัวเองพิจารณาย่างเท้าของเราที่เราเดินกับพระเจ้า เราทำไงรู้ไหมครับ เราจะเดินเหมือนคนที่มีสติปัญญา เราจะเดินเหมือนคนที่ระมัดระวัง และเราจะเดินแบบ ก้าวไปกับพระเจ้า เรื่อยๆและคนแบบนี้พระเจ้าบอกว่าไงครับย่างเท้าของเขาจะมั่นคง จะมั่นคง คนที่เดินแบบนี้ไม่มั่นคงครับ คนที่เดินแบบนี้ก็ไม่มั่นคงแต่คนที่เดินแบบ ไปเรื่อยๆเดินกับพระเจ้า พิจารณาในตัวของเขาเองพิจารณาในสิ่งที่เขาก้าวออกไป พี่น้องเคยพิจารณาไหมว่าสิ่งที่เราพูดออกไปมันถูกหรือผิด พี่น้องเคยพิจารณาไหมว่าสิ่งที่เรากระทำกับคนอื่นมันถูกหรือผิด ถ้าเราพิจารณาตัวเราเองหรือถามตัวเราเอง เสมอสำรวจตัวเราเสมอ พี่น้องจะเป็นคริสเตียนที่ดีขึ้น แต่หลายครั้งเราไม่เคยถามตัวเราเองเลย เราทำไปด้วยอารมณ์เราทำไปด้วยความคิดและเราไม่เคยขอโทษใครเลย ถ้าพี่น้องไม่เคยขอโทษใครเลยในชีวิตพี่น้อง หรือในหนึ่งสัปดาห์ในหนึ่งเดือน มันหมายถึงอะไรรู้ไหมครับ สัญญาณเตือนว่าเราไม่เคยพิจารณาตัวเราเอง ถ้าเราพิจารณาตัวเองพี่น้อง เราจะขอโทษภรรยา เราจะขอโทษลูก เราก็ขอโทษพี่น้อง เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเชื่อว่า มันไม่มีใครที่ทำดีทุกครั้ง พูดได้ดีตลอด เพราะในห้องนี้ไม่ไม่ใช่ คือพระเยซูคริสต์ ไม่มีใครเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ได้ แต่การที่เราจะ เข้าใกล้พระเยซูคริสต์ การที่เราจะเดินกับพระเยซูคริสต์สิ่งที่เราต้องทำคือพิจารณาตัวเรา และไปยุ่งของคนอื่นให้น้อยลง ภรรยา ควรจะถามตัวเอง ว่าเราเป็นภรรยาที่ดีไหม ที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น เราได้เชื่อฟังสามีเราไหม เราได้สอนลูกในทางที่ของพระเจ้าไหม เราได้นำเขาไหมเราได้ทำในสิ่งที่ควรที่จะทำหรือยัง ถ้าเราถามตัวเองพี่น้องผมว่ามันมีหลายอย่างที่เรา เราจะรู้ตัวเอง แต่หลายๆครั้งที่เราไม่เคยเห็นตัวเองเพราะเราไม่เคยพิจารณาตัวเอง ถ้าเราพิจารณาตัวเองพี่น้อง ผมเห็นหลายอย่างหลายๆครั้งผมนั่งคิด ให้ควรถามพระเจ้าพระเจ้า ผมควรจะเปลี่ยนอะไร ผมควรจะทำยังไงกับคนนี้ ผมควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงผมควรจะพูดกับเขายังไงผมควรจะทำยังไง ผมถามตัวเองเสมอผมเป็นพ่อที่ดีไหม พี่น้องไหมคำถามเหล่านี้เราควรจะถามตัวเองไม่ใช่ถามตัวเองและเพื่อจะทำให้ตัวเองต่ำลง เราถามตัวเองเพื่อจะ ให้พระเจ้าตอบเรา ให้เราเห็นตัวเองให้เราพิจารณาเรียนรู้ตัวเองเพื่ออะไรรู้ไหมครับอะไรที่ด้อย เราแก้ไข อะไรที่ดีเราทำให้ดีขึ้น แต่ ถ้าเรา มัวที่แต่ไปยุ่งของคนอื่น ไปพิพากษาคนนั้น เมื่อ ระวังครับเวลาที่เรามานั่งกัน เรา เรานั่งหลายๆครั้งพี่น้องสังเกตไหม เรานั่งแล้วเราคุยเรื่องอะไร เราคุยเรื่องอะไร ภรรยามานั่งนินทาสามีให้ตัวเองให้เพื่อนฟัง ผู้ชายไปนั่งนินทาภรรยาของตัวเองให้คนอื่นฟังนี่นะครับ สิ่งเหล่านี้ พระเจ้าบอกว่าพิจารณาตัวเราเองหมายความว่าตัวเรา ไม่ใช่คนอื่น หลายครั้งหลายครั้งภรรยาอยากจะดีขึ้น ถ้าสามีดีขึ้น พี่น้องครับนั่นไม่ใช่การพิจารณาตัวเอง มันไม่สำคัญว่าสามีเราจะดีขนาดไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือเราพิจารณาตัวเราและดีขนาดไหน ถ้าคุณรอรอว่าสามีต้องดีฉันจะดีขึ้น สามีเปลี่ยนฉันจะเปลี่ยน ไม่มีวัน ไม่มีวันเปลี่ยนไม่มีวันดีขึ้นเพราะอะไรครับพระเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้น พระเจ้าบอกว่าพิจารณาตัวเราเอง เพื่ออะไรเพื่อเราจะไม่ถูกลงโทษ เพื่อจะไม่ถูกพระเจ้าตีสอน เข้าใจไหมครับพระเจ้าไม่อยากตีลูกครับผมก็ไม่ชอบตีลูกแต่หลายครั้งต้องเป็นต้องตี เพราะดื้อเกินไป ใช่ไหมควรที่จะเตือน ควรที่จะตำหนิ พี่น้องครับ ถ้าทุกคนในห้องนี้ คิดจากเนี้ย พิจารณาตัวเอง ถามตัวเอง เตือนตัวเอง สอนตัวเอง ผมคิดว่าคริสตจักรนี้จะเป็นคริสตจักรที่พระเจ้าพอพระทัยมาก ครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวที่พระเจ้าพอพระทัยมาก ตัวเราก็จะเป็น คนที่พระเจ้าพอพระทัย แต่หลายครั้ง เราทำตรงข้าม เราต้องเปลี่ยนครับพี่น้องเราต้องเปลี่ยนเพราะพระเจ้าบอกว่า พิจารณาย่างเท้าของเรา เราต้องรู้ว่าเราถึงไหน บางคนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่จุดไหนด้วยซ้ำ เรารู้ไหมว่าตอนนี้เราเดินกับพระเจ้าถึงไหน บางคนไม่รู้อาจารย์มีชีวิตก็ดีแล้ว เรามีเป้าหมายไหมล่ะ ปีนี้เราจะนำจิตวิญญาณคนไหมเราจะรับใช้พระเจ้าไหมบางคนไม่มีไม่มีไม่มีแผนเลย ไม่มีแผนเลย ไม่มีวางวางแผนเลยว่าเราจะรับใช้พระเจ้ามากขึ้นปีนี้เราจะช่วยคนมากขึ้น เราจะเป็นคริสเตียนที่ดีขึ้น เราเคยวางแผนไหม หรือเราอยู่ไปวันๆนั่นหมายถึงอะไรรู้ไหมครับเราไม่ได้พิจารณาใคร เราไม่เราไม่ได้พิจารณาตัวเลยแต่เรากำลังไปพิพากษาคนอื่น เรามองคนอื่นจนยุ่งไปหมด พี่น้องรู้ไหม พี่พิจารณาตัวเองคือคนเดียว แต่เวลาพิพากษาคนอื่นเราไปหลายคนจนวุ่นวายมั่วไปหมด แล้วชีวิตเราก็สับสนวุ่นวาย และมีปัญหา แล้วเราก็บอกว่าทำไมเป็นคริสเตียนไม่เห็นดีขึ้นเลย ก็ดีขึ้นได้ไงครับ เพราะเราเดินได้เดินกับพระเจ้า เพราะพระเจ้าให้พิจารณาตัวเองแต่เราไปพิพากษาคนอื่น ซึ่งมันตรงข้าม นะครับซึ่งพี่น้องครับ ผมหวังว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในเช้าวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่เราเราดูข้อสุดท้ายนะครับสองโครินธ์บทที่ห้า สองโครินธ์บทที่ห้า เราจะอ่านข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบเอ็ดครับ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด
สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่า ถ้าผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวงเหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้เป็นอยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามเนื้อหนังแม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามอย่างเนื้อหนังก็จริงแต่เดี๋ยวนี้เราไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์และทรงโปรดประทานให้เรารับใช้ในเรื่องการคืนดีกันนั้นคือพระเจ้าผู้ทรงสถิตในองค์พระเป็นเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์เอง มิได้ทรงถือโทษในการละเมิดของเขาและทรงมอบพระวจนะแห่งการคืนดีกันนั้นไว้กับเรา ฉะนั้นเราจึงเป็นราชทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรง ขอร้องท่านทั้งหลายทางเราเราผู้แทนของพระคริสต์จึงขอร้องท่านให้คืนดีกันกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้เป็นความบาปเพราะเห็นแก่เราเพราะเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์
แอน ซึ่งเราเห็นถึงสิ่งที่อาจารย์เปาโลแต่ก่อนอาจารย์เปาโลเป็นคนที่ ไปว่าให้กับพระเยซูคริสต์ ข่มเหงพระเยซูคริสต์ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าตอนนี้ข้าพเจ้ารับเชื่อพระเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าเลิก ที่จะไปยุ่งกับสิ่งที่เราได้พิจารณาพระองค์ตามเนื้อหนัง อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเลิกที่จะไปไปไปพิพากษาคนอื่นตามเนื้อหนัง แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าพิจารณาตัวข้าพเจ้าเอง ที่ข้าพเจ้าจะเป็นข้าราชทูตที่ดีของพระเยซูคริสต์ผู้ที่จะเดินติดตามพระเจ้าผู้รับใช้ของพระเจ้าในการที่จะเดินติดตามพระเจ้าในข้อสิบเจ็ด อาจารย์เปาโลบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เราเป็นคริสเตียน สิ่งที่เราต้องทำ ในการเดินติดตามพระเจ้า ในปีนี้เป็นปีใหม่ ที่เราจะต้องพิจารณาตัวเองมากขึ้น เราต้องมีเป้าหมายว่าเราต้องดีขึ้นกว่านี้ เราต้องเป็นคริสเตียนที่ดีขึ้นเราจะเป็นภรรยาที่ดีขึ้นเราจะเป็นสามีที่ดีขึ้นเราจะเป็นลูกที่ดีขึ้นเราจะเป็นลูกของพระเจ้าที่ดีขึ้น ถ้าเราพิจารณาตัวเราเอง ในสิ่งที่เราเดิน ในเป้าหมายที่เรากำลังไป แต่ถ้าเรามัวแต่ไปพิพากษาคนอื่น น้องครับ ปีนี้ก็จะเหมือนปีที่แล้ว ปีนี้ กับปีหน้าก็จะเท่ากัน ก็จะแบบเดียวกันเพราะเราไม่ได้พิจารณาตัวเราเอง ให้เราเรียนรู้ครับว่า คริสเตียน สิ่งเก่าๆควรจะตายไป การไป ชอบไปยุ่งของคนอื่นให้มันตายไปกับเรา ให้มันตายไปกับพระเยซูคริสต์ให้มันให้มันลอยไปกับน้ำที่เราได้บัพติศมา ให้มันเป็นไปตามนั้น แต่ให้เราเริ่มใหม่กับพระเจ้า เริ่มใหม่กับพระเจ้า ที่เราจะพิจารณา ถามตัวเอง บอกตัวเอง เตือนตัวเอง ไม่ต้องไปไปสนใจว่าใครจะเป็นยังไง แต่สนใจที่ว่าเราเป็นยังไงกับพระเจ้า เราดีขนาดไหน นะครับเราเดินถึงไหนแล้ว เราทำอะไรได้บ้างแล้ว ให้เราถามตัวเอง ให้เราพิจารณาตัวเอง คนอื่น เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ ถ้าพี่น้องพยายามจะไปเปลี่ยนคนนั้นคนนี้พี่น้องเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเรา ที่พระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าที่จะช่วยเราเปลี่ยนตัวเรา เมื่อเราเปลี่ยนตัวเรา ก็อธิษฐานเผื่อคนอื่นที่พระเจ้าจะเปลี่ยนเขา ให้เขาดีขึ้น ถ้าทุกคนพิจารณาตัวเอง มองที่ตัวเอง อย่างที่ผมบอกพี่น้องเมื่อกี้ว่าคริสตจักรที่นี่จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามาก ภรรยาจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามากสามีจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามากลูกๆก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามาก เพราะทุกคนพิจารณาตัวเอง ไม่มีเวลาไปไปยุ่งกับคนอื่นหรอกครับ เพราะ ตัวเองยังไม่ได้ดีพอ ถ้าคนที่รู้ว่าตัวเองไม่ดีพอจะไม่กล้าไปว่าให้คนอื่น แต่คนที่ไม่ได้พิจารณาตัวเอง ปัญหาเขาไม่ใช่เขาดีกว่าคนอื่นปัญหาคือเขาไม่ได้พิจารณา เหมือน ฟาริสี เขาไม่ได้พิจารณาตัวเองแต่เขาไปเที่ยวยุ่งกับคนอื่น อย่าให้เราเป็นแบบนั้น ให้เราเรียนรู้ ให้เรามองตัวเองปีนี้พิจารณาตัวเองให้มากขึ้น ถามตัวเองให้มากขึ้น นะครับบอกตัวเองให้มากขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากขึ้นขอพระเจ้าที่จะช่วยเรา ดีขึ้นในทางของพระเจ้าในปีนี้ เราไปแก่นิทานครับ